ทนายตั้มฟาดเจ็บหลังเคลียร์ลุงพลในโหนกระแส คิดไม่ผิดที่ถอนตัว เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ในรายการโหนกระแส ซึ่งดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยได้เชิญทนายรัชพล ทนายคนสนิท และเคยร่วมงานกับทีมทนายตั้มช่วยลุงพลในคดีน้องชมพู่ ซึ่งทนายรัชพลได้มาออกรายการเพื่อชี้แจงในประเด็นต่างๆ นอกจากนี้ยังได้โทรศัพท์สัมภาษณ์ทนายตั้มกันสดๆ พร้อมร่วมสายกับลุงพลเพื่อให้ทั้งหมดได้คุยกัน และมีในตอนหนึ่งลุงพลได้พูดขึ้นว่า ทนายตั้มต้องหนักแน่น ถึงทำคดีนี้ได้ อยากให้ทนายตั้มหนักแน่นให้สมกับที่ทำคดีให้ตนเอง ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงถอนตัว และยังไม่ได้หาทนายคนใหม่ ล่าสุดหลังจบรายการทนายตั้มได้ออกมาโพสต์อีกครั้ง โดยได้บอกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ถอนตัวออกมาจากคดีนี้ โดยทนายตั้มได้โพสต์ว่า หลังจากได้พูดคุยกับลุงพลในรายการโหนกระแสวันนี้แล้วทำให้ผมรู้เลยว่า ผมตัดสินใจไม่ผิดที่ถอนตัวจากการทำคดี ขอโทษเพื่อนฝูงและครอบครัว ที่ดื้อและไม่ฟังตั้งแต่แรกนะครับ เขาว่าทนายตั้มต้องหนักแน่น โดนด่ามาเป็นปี ผมไม่หนักแน่นตรงไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ